ชาดกชาติที่สองร้อยเก้าสิบเจ็ด หริตมาตชาดก กบเขียวตัดสินคดี ศิลปินอังคนางค์ คุณไชย พลอยสุนิตาคุณไชยเป็นผู้ลำผู้ร้องพี่น้องฟัง ทำนิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ที่ใครที่มัน พุทธศาสนสุภาษิตเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า คนหว่านพืชเช่นใดย่อมได้รับผลเช่นนั้น ประพันธ์กรโดยอาจารย์ดวงจันน้อยวังสาลุน จากนี้เชิญรับชมรับฟังได้แล้วครับ
โอ้ย โอ้ยละน้องเอ้ยโอ้ย ละป่าเอ้ยป่า ป่าเอ้ยป่าฝูงหมูป่าอยู่ในน้ำมีป่างามป่าอร่อย ละป่าเอ้ยป่ามีป่าใหญ่และน้อยมีป่าใหญ่และน้อยอยู่ตามน้ำเอ้ยแม่นละแต่ได้ นะคนไข้ โอ้ย ละนา ละนา อันนี้ละคุณพ่อแม่เฮาเอ้ย ละคุณผู้ฟังเอ้ย มาสิได้เข้าเรื่องนิทานบอลกบเขียวได้ตัดสินคดีความพวกหมู่เดียละฉันนามปูปะงามงูเงี้ยวกบเขียวได้สี่ปองได้สี่ปอง ละมีนิทานเกี่ยวของเพิ่นเขียนไว้ดอกว่ามา ในมือนึงนั่นหน้ามีป่าอยู่ดอกไหนใส งูป่าเห็นน้ำไหลไหลว่าสิกินขั้นเต็มที งูป่าเอ้ยตัวนี้ไปโดนป่านั้นขับไหล โอ้ยได้นอออกก็ออกบ่ได้ ป่าสู่นั่นแลนลุ่ม ป่ามาเป็นปุ่มปุ่มลุ่มแหบลุ่มกัด ว่าสิมากินเขาผัดแม่นเฮาสิโดนโกย
แนวปลาไหลงูมีหน่อยไปตัวเดียวสิมาอิ่ม งูเกือบออกบ่ได้ สิตายข้างอยู่ใส พอมางูออกได้ ก็เอิ้นใส่กบเขียวบอกว่ากบเขียวเอ้ยให้ซอยจาละนาด้วย ปลากัดผมสิตายแล้วกบเขียวเอ้ยว่าถือกบ่ว่าถือกบ่ กรุณาเบิ่งขอไผแท้ผู้กระทำกบเขียวเลยบอกย้ำมันถืกบ่ดอกมีผิดเจ้าหากไปหาเขาส่วนเขาสิกินเจ้า คันเขาไปหาเจ้าก็กินเขานั่นถืกบ่นั่นถืกบ่ ปากกะพวมแต่พออาหารเขาให้รับทาน
ปลาไหลตัวหลดบ่ย่านพาสาวาจนมุม มันกะลุมเอางูเกือบแม่นตายดอกหาที นิทานทำสอนสีให้คนเฮาได้ฮู้ ว่าที่ไผมันเท่ๆบ่พันเบาดอกว่ากันสุภาษิตว่านั้นประจำเรื่องที่มีมา ยาที่สัง วะปะเต พีสังตาทิสัง ละพะเตพลังให้จือจำคันเอาไว้ วานพืชหวังผลใดทำเอียงก็หวังว่า ผลมันมาขันจังสันผลมันมาขันจังสัน นิทานสัน แม่นละบ่ยาวขาวนวลนวล โอ้ ย ละนะ ละนะ
พุทธศาสนสุภาษิตเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า คนหว่านพืชเช่นใดย่อมได้รับผลเช่นนั้น